รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
I thought I saw it all, but I was staring at the wall. Yeah, I thought I saw it all, but I was blind before you came into sight.
นี่สวยมาก
เต๋อเต๋อเต๋อ
เที่ยวฮะ อะไร
เจอแล้ว
อ้าวสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า เราเปิดรายการนะคะ ด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ อากาศดีๆนะคะ แล้วก็พร้อมนะคะ ที่จะกลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปากเช็คอิน นะครับอาทิตย์นี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายชมบรรยากาศสวยๆริมฝั่งโขงนะครับที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับมองไปเนี่ยเห็นฝั่งลาวเลยครับธรรมชาติสวยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเมืองเล็กๆ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แบบชนบทเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะมีวิถีแบบดั้งเดิมนะคะ รักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมเอาไว้ค่ะ แล้วก็มีศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวชุมชนนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะ เราจะให้คุณผู้ชมได้สัมผัสในเทปนี้ทั้งเทปเลยค่ะ
ที่นี่แนะนำนิดนึงว่าเขาจะไม่ใช้รถใหญ่กันนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะปั่นจักรยาน
ยังไงคะ ค่ะ เฮ้ยชอบ
จะได้ feel กว่าเยอะแบบโหชมบรรยากาศรอบๆข้างแล้วก็คนที่แบบชอบถ่ายรูปสไตล์แบบ art art indie หน่อยเนี่ยน่าจะเหมาะเลยเพราะว่าทางฮิปสเตอร์นี่ใช่เลยครับที่เชียงของ
คือต้องบอกว่ามันเป็นแนวจอยเลยกับฮิปสเตอร์เนี่ย ที่จะแบบว่าถ่ายรูปให้กลมกลืนกับธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อม โอเคปะเริ่มจากช็อตนี้เต๋อนี่คือเรานั่งอยู่อย่างนี้ใช่ปะแล้วเต๋อก็เล็งกล้องมาแล้วก็ให้ถ่ายแบบเป็นย้อนแสง silhouette
แนะนำนิดนึงนะครับถ้าอยากถ่ายรูปแนวฮิปสเตอร์อย่าพาจอยมาเท่านั้นเอง
ทำไมอะจอยเนี่ยคือเจ้าแม่ฮิปสเตอร์เลย
จอยไม่ใช่เจ้าแม่ฮิปสเตอร์จอยไม่ใช่ slow life ด้วยจอย difficult life มาก
ไม่ difficult เลยถ่ายเลยว่าเราจะได้ไปจิบกาแฟ
เนี่ยตอนนี้ difficult แล้วเนี่ย
นี่เราซื้อจากชาวบ้านมาเมื่อกี้นี้เลย
มันไม่เห็นจะมีความแบบ
นี่ไงแบบเป็นดอกไม้ปิดหน้านิดนึง
เฮ้ยสวยนะ
My, such a pretty face. Can't you see I'm trying to wait?
โอ้ยนี่คือตัวจริงเสียงจริงเลยคุณอลันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Hello คือเราจะรู้จักคุณอลันจากที่ปั่นเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงเรานะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วคุณอลันเนี่ยเป็นเจ้าของสถิติกินเนสบุ๊กด้วย ปั่นรอบโลก 19 ประเทศนะครับ ใช้เวลาเพียง 106 วันนั่นเอง ด้วยจักรยานอันนี้แหละ How long have you been in เชียงราย
ที่ไหนเชียงราย9 ปี
9 ป
9 ปี
ที่ไหีน Thailand 10 ปีครับ Fall in love with Thailand, fall in love with Chiang Khong and Chiang Rai province. It's beautiful for
น่าปลื้มใจเนาะที่แบบว่าเป็นคนอังกฤษแท้ๆนะคะแต่ว่าหลงรักเสน่ห์ของเชียงรายนะไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์อะไรก็ตามแต่แล้วก็
ใช่ใช่ครับ ครับ อืมครับ อืม
ขายทุกอย่างแล้วก็ตั้งใจจะมาอยู่ที่นี่เลย
โอ้โห นี่ขนาดเขาเป็นชาวต่างชาติเขายังหลงรักเชียงของขนาดนี้นะครับ เราเป็นคนไทยก็ต้องหลงรักประเทศไทยเราเหมือนกันนะครับ แล้วเชียงของนี่ก็สวยมากจริง
ใช่
ๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณอลันมากครับ thank you so
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากครับ
much ขอบคุณค
ะ
โชคดีครับ
รับ
ค่ะ
Thank you.
โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Thank you. สวัสดี
ไว้มาดูกันได้นะครับ
So here I am, doing
โอ้สวัสดีครับ
มาแล้วจ้าสวัสดีจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
า น้ำเงี้ยวอร่อยลำลำเนี่ย
อะไรลำแต่แต่เน
ขอบคุณครับ
จ้าอันนี้ของคุณ
อะ
น้ำ
จอย
อะไรเจ้า
เงี้ยว
ข้าวซอยห่อค่ะ
ข้าวซอยฮ้อเป็นยังไงจ๊ะ
น้ำหน้าข้าวซอยห่อ
ข้าวซอยห่อเขาก็จะใส่ผัดหมูกับน้ำพริกแล้วก็ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำซุป
อ
อ๋อ
ื ม
แต่อันนี้จะเป็นน้ำเงี้ยวน้ำมันจะข้นกว่าหน่อย
คือผัดมาแล้วเดี๋ยวน้ำซุปเทลงไป นี่เป็นน้ำเงี้ยว อืมขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
แนะนำร้านคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะถ้าเกิดว่ามาเชียงของห้ามพลาดเลยค่ะกับร้านนี้นะคะ
ครับ อืม
ร้านแสงจันทร์ข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะหลายๆคนรู้จักกันดีว่าเป็นแบบว่าน้ำเงี้ยวป้าจันเปิดมานานมากแล้ว
อืม ก็คือ ทุกคนนี่รู้จักกันหมดแล้ว เพราะว่าร้านนี้โหเด็ดจริงอร่อยจริงไม่มาถือว่าพลาดมากครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างข้าวซอยน้ำเงี้ยวของผมนะครับ ก็คือน้ำเงี้ยวเนี่ยเป็นสูตรของป้าจันเองเลย
อืม
จะมีใส่เลือดใส่อะไรมันจะมีความเข้มข้น นี่ได้กลิ่นมาเลยแล้วแบบเมื่อกี้ลองชิมนี่โอ้โหเข้มข้นมากจริงแทบไม่ต้องปรุงเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
คือที่บอกเรียกว่าข้าวซอยเนี่ยคือคนที่เนี่ยครับเขาจะเรียกก๋วยเตี๋ยวว่าเป็นข้าวซอยเขาก็เรียกว่าข้าวซอยน้ำเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นขนมจีนก็คือขนมเส้นอะไรอย่างงี้ทานเป็นขนมจีนได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ ค่ะแน่นอนว่าที่นี่เนี่ยเขาโดดเด่นเรื่องน้ำเงี้ยวนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยป้าจันเขาบอกว่าเมนูพิเศษนะคะก็คือข้าวซอยฮ้อค่ะก็คือ
ครับผม ครับ อืม
จริงๆหน้าตามามันอาจจะดูคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นอาหารของ12ปันนาค่ะมาจากจีนนะคะก็เขาจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาจะเอาพวกเครื่องพวกหมูเนี่ยไปผัดกับถั่วเน่ากระเทียมเจียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ครับ อืมครับผม อืม
เอามาใส่อยู่ในน้ำซุปก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งแล้วเขาว่ากินเนี่ยเขาก็จะเหมือนมีแคบหมูอาจจะใส่ผักกาดดองแล้วก็มะนาวกะหล่ำฝอยอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ โอ้แต่ว่าถือว่าเครื่องให้เยอะเหมือนกันเนาะ
อืมกินอันนี้มันจะเหมือนแบบ มันจะเค็มๆมันๆนิดหนึ่งค่ะ
เหรอ
แล้วก็เป็นเหมือนเครื่องแกงแต่อารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวอะลองชิมนะ
อืม
แต่ว่าข้าวซอยห่อจะบอกว่ากลิ่นถั่วเน่าเขาจะชัดมากชัดกว่าน้ำเงี้ยวเยอะเลย
อืม คือจริงมีใส่ถั่วเน่าทั้งสองอย่างแต่ตัวนี้จะใส่เยอะกว่าหน่อยนึง
ใช่ ใช่อะ
สวัสดีค่ะอร่อยไหมคะเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว
นะครับ อร่อยสุดๆจนหยุดไม่ได้นะครับอร่อยมากๆครับนี่กะว่าจะมาขออีกสักชามหนึ่งครับ
ได้ เลยค่ะ เดี๋ยวต่ออีกชามได้ค่ะ
อร่อยขนาดนี้นะครับ ผมมี gift set ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้น ตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่หอมอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ มามอบให้แม่จันด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ถ้าเกิดแฟนๆจะมาเช็คอินเนี่ยครับ ร้านอยู่ตรงไหนครับแม่ครับ
อยู่ชมวิวผาทานค่ะ
อ๋อ ตรงติดฝั่งโขงเลย
ติดฝั่งโขงเลย
อ๋อครับ
เชิญเลยนะคะ
ครับผมต้องรีบมาหน่อยใช่ไหมฮะ
ต้องรีบมาหน่อย
ครับ
บ่ายโมงกว่าเนี่ยค่ะก็หมดแล้วค่ะ
โอ้บ่ายโมงกว่าหมดแล้วเพราะฉะนั้นรีบมากันเยอะๆนะครับ
เดี๋ยว บ่ายโมงกว่า
ช่วงหน้าไปสัมผัสอีกหนึ่งเสน่ห์เมืองเชียงของที่หมู่บ้านห้วยเมงพร้อมชิมส้มสดๆจากสวนห้ามพลาดกันเลยค่ะ สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศอิเล็กโทรลักซ์รุ่นวิต้าพลัส ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
อุ๊ย
เขาเก็บกันใหญ่เลย
น่าดูส้ม
เขาดูเก็บเชี่ยวกว่าเราเยอะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับอุ้ย
ขอบคุณค่ะ
โหนี่สดๆเลย
โอ
ขอบคุ้ณนะครับอู้ขอบคุณครับ
ค่ะ
จอยไปเอามาอีกไปเอามาอีก บอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ ว่าตอนนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
มาอยู่ที่หมู่บ้านห้วยเมงครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวไทยลื้อ
อืม
ซึ่งก็เป็นพี่น้องเราเนี่ยแหละจาก 12 ปันนาทางตอนใต้ของจีนนั่นเองครับผม
ค่ะคือจะบอกว่าที่นี่เขาก็จะปลูกเป็นสวนผลไม้ตลอดทั้งปีเนอะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
สับเปลี่ยนตอนนี้เป็นส้มอยู่
ค่ะ ต้องบอกว่าคือนอกจากจะแบบปลูกเป็นสวนผลไม้แล้วนะคะก็ยังเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรคือให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะมาเก็บผลไม้ตามฤดูกาลได้ด้วย
ครับ
อืม
เก็บเท่าไหร่ก็ได้เลยครับ
อันนี้ต้องลองถามเขาดูไหมอะลองให้เขาแนะนำมาว่าจะเก็บอะไรยังไงดีอะ
อ๋อครับ สวัสดีครับสวัสดี
อ๋อ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
ะ
ับ
ค่ะ
มันมีวิธีการเก็บยังไงอะคะ
การเก็บต้องเก็บไงอะฮะแค่นี้
อ๋อ ไม่
คือเดิน
เอง
ยากเลยค่ะเนี่ย
เด็ดมาเฉยๆเลย
เด็ดมาเฉยๆค่ะ
อันนี้มันคือส้มพันธุ์อะไรอะ
ส้มเขียวหวานค่ะแล้วก็จะมีสายน้ำผึ้งอีก
ครับ
ค่ะมีส้มจุกด้วยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อคือถ้าทานเยอะไปก็เป็นส้มจุก
เออกินเยอะไปแล้วจุก
<laughs>
ใช่
ส้มสีทอง
มันเป็นพันธุ์
อ๋อส้มสีทอง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแต่ว่าอย่างนี้คือถ้าเกิดหลังจากส้มเสร็จแล้วมันจะเป็นอะไรต่ออะคะใน
ก็
ถ้าปลูกแบบหมดหน้าส้มไปแล้ว
การปลูก
ถ้าพอหมดฤดูส้มก็ต้องรออีกพักหนึ่งก็จะมีเงาะมังคุดลองกองทุเรียนค่ะมีผลไม้ตามฤดูกาลทุกอย่างค่ะ
เนี่ยครับ อ๋อ โอ้โห
ถ้าจะเดินทางมาชมก็
ครับ
เดินทางมาจากตัวอำเภอเชียงของก็ห่างจากอำเภอเชียงของ 5 กิโลเองค่ะ เข้าชมฟรีถ้าจะซื้อก็ตามท้องตลาดค่ะ
ค่ะก็มาเก็บได้ไม่เสียค่าเข้าแต่ก็ชั่งตามกิโลไป
อืม ครับ อืม
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เก็บส้มกันเก็บส้มกัน
You're 17, evil and mean, comfy and cozy, nowhere seen. You can't deny.
อ๋อนี่ไงสีเหลืองนี่
ไหน เก็บมาเต็มเลย
โอ้โฮคือจะบอกว่าส้มที่นี่นะคะเป็นส้มเขียวหวานค่ะแต่ด้วยความที่เขาอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นแล้วก็ติดกับแม่น้ำโขงนะคะสังเกตดูว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบเป็นสีทองเนาะก็เลยเรียกว่าส้มสีทอง
ครับ อืม ครับ จริง
ซึ่งเขาก็จะเก็บในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงมกราค่ะก็คือช่วงที่เรามาถ่ายเนาะ
ครับ อืม
แต่หลังจากนี้ก็จะเป็นผลไม้อื่นๆค่ะ
แต่ส้มดกมากแต่ว่าเขาบอกว่าจริงๆนี่คือเก็บไปส่วนหนึ่งแล้วนะ
ใช่
ยังดกขนาดนี้เลย
ค่ะ
สมมุติว่าใครที่ไม่อยากเข้ามาเก็บในสวนนะครับข้างหน้าหมู่บ้านก็มีส้มที่เขาแบบคัดมาแล้วด้วย
ค่ะ อืม
ขายเลยสะดวกมากสดเหมือนกัน
ค่ะ
อร่อยเหมือนกัน
อืม
อืม
อืม หวานเนาะ
หวานนะ เฮ้ยพูดพร้อมกันเลยจิตใจตรงกันแล้วตะลึงตึงตึงตึง
<chuckles> ไม่มันหวานจริงๆอะ
หวานมากเดี๋ยวส้มไปฝากน้องออนดีกว่า
<chuckles> อืมๆ
เห็นน้องออนช่วงนี้บ่นว่าแบบนอนน้อยแล้วแบบซีดไปหมดเลย
<chuckles> เวอร์
ไปกินวิตามินซีบ้าง
จริงงั้นเก็บเพิ่มไหมล่ะ
อืมน้องออนลูกเล็กๆก็พอมั้ง
ใช่เลยพิกัดนี้โป๊ะเชะใช่เลยค่ะ ช่วงอร่อยต้องลองกับข้าวไทยตราพันดีวันนี้นะคะ ออนมาตาม recommend ของแฟนๆรายการเปรี้ยวปากค่ะ ที่บอกว่าแถวนี้นะคะมีร้านปลาอร่อยเด็ดค่ะ มีทั้งต้มยำปลากระพง ผัดชาปลากระพง ลวกจิ้มอีกต่างหากอุ้ยเข้าไปลองกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ นี่ชิ้นใหญ่มาก ตอนนี้เนี่ยออนพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่ร้านข้าวต้มหัวปลาฝาแฝดชุมพรนะคะ เป็นร้านน้องใหม่อยู่ย่านบางนานี่เองนะคะ มาดูที่เมนูข้างหน้าออนบ้างดีกว่า นี่คือต้มยำเนื้อปลากระพงค่ะ และที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นต้มยำน้ำใสค่ะ ใส่พริกขี้หนูสวนด้วย รับประกันความเผ็ดจี๊ดเปรี้ยวซ่าแน่นอน เพราะว่าทานไปเขาบอกว่าจะโล่งคอเลยละค่ะ โล่งคอเลยจริงๆ ส่วนเมนูลดน้ำหนักของโปรดออนที่สาวๆเนี่ยไปทานกันได้ เนื้อปลาอินทรีลวกจิ้มค่ะ ชิ้นใหญ่อีกแล้ว คือที่นี่คือทุกอย่างชิ้นใหญ่มาก แล้วก็มาพร้อมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะ สูตรเด็ดของทางร้านเลย นี่คือผัดฉ่าปลากระพงนั่นเองนะคะ ใส่ใบยี่หร่าเพิ่มไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้เผ็ดร้อนเข้าไปอีกแล้วก็หอมๆด้วย แต่ว่าคงเดิมคือเนื้อปลาทุกอย่างคือชิ้นใหญ่มากทีเดียว คือเนื้อปลาหวานมากค่ะ แต่ว่าหอมกลิ่นเครื่องเทศมากนะคะ โดยเฉพาะใบยี่หร่าที่เขาใส่เข้าไป กินเข้าไปแล้วเนี่ยความเผ็ดร้อนเนี่ยมันจะตามมาทีหลังเหมือนตอนนี้นะคะ ที่ออนรู้สึกว่ามันเผ็ดมาก ยิ่งทานคู่กับข้าวสวยนะคะ ที่ทางร้านพิถีพิถันในการคัดเลือกใช้ข้าวพันธุ์ที่ดีจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ผ่านเทคโนโลยีผลิตที่ทันสมัยนะคะ ที่ทำให้เมนูนี้เนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยละค่ะ พี่แอร์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าอร่อยทุกเมนูค่ะ อร่อยขนาดนี้นะคะ วันนี้ค่ะออนก็มี gift set จากข้าวไทยตราพันธุ์ดีมามอบให้ด้วยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าแฟนๆอยากจะมาเช็คอินที่ร้านค่ะ มาได้ยังไงคะ
สี่แยกบางนานะคะ ตรงเข้ามาตรงถนนสรรพวุธค่ะ กลับรถที่ 3 ค่ะ แล้วก็สังเกตด้านซ้ายจะมีป้ายเขียนว่าข้าวต้มปลาฝาแฝดค่ะ
ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่แอร์
ขอบคุณค่ะ
อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอช่วงนี้ออนมีอาการปวดหลังร้าวไปถึงขาอยู่บ่อยๆอะค่ะเลยอยากจะทราบว่าจะมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างคะ
สวัสดีครับ คือเมื่อไรก็ตามนะครับว่าถ้าปวดหลังปวดสะเอวร้าวลงขาเนี่ยก็นึกถึงหมอนรองกระดูกสันหลังก่อนนะครับก็อาจจะหมอนรองกระดูกสันหลังฉีกหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนหรือหมอนรองกระดูกสันหลังแตกแล้วครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยจะมีวิธีการรักษายังไงได้บ้างอะคะ
คือถ้ามีอาการแรกเริ่มเลยนะครับก็นอนราบก็เอาหมอนหนุนใต้เข่าให้งอประมาณสัก15 องศาถึง20 องศาถ้าไม่ดีขึ้นก็มาพบหมอนะครับหมอก็จะตรวจร่างกายตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าว่าความรุนแรงเป็นขนาดไหนเราก็สามารถที่รักษาได้ด้วยวิธีเรียกว่า
ค่ะ
nucleoplasty นะครับเป็นการปล่อยคลื่นวิทยุเข้าไปนะครับเพื่อทำให้ลดแรงดันของหมอนรองกระดูกสันหลังและขณะเดียวกันคลื่นวิทยุเนี่ยจะทำให้เกิดกระตุ้นทำให้เกิดการซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยนะครับท่านก็สามารถที่จะหายได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ครับ
ทราบแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่มีอาการปวดร้าวตามแนวเส้นประสาทเนี่ยทางที่ดีก็ควรจะรีบมาพบคุณหมอค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสำหรับข้อมูล
ครับครับ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไปเช็คอินคาเฟ่ขนมหวานสุดชิคกับเค้กน่ารักน่ารักให้ชาวฮิปสเตอร์แชะรูปลง IG แบบชิคๆห้ามพลาดกันนะคะ ร่วมเช็คอินโดยน้ำแร่เพอร่า พริกไทยตาไร้ทิพย์
อย่างที่บอกนะครับว่าเชียงของเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่คู่กับศาสนามาช้านาน วัดพระแก้วอายุกว่า100 ปีแห่งนี้ จึงเป็นหนึ่งในวัดสำคัญของคนเชียงของครับ
ที่นี่มีหนึ่งอย่างนะคะที่พิเศษไม่เหมือนวัดอื่นๆค่ะ สังเกตที่รูปปั้นพญานาคภายในวัดนะคะ พญานาคที่นี่ค่ะจะมีเขาซึ่งเป็นตำนานเรื่องเล่าเก่าแก่ของที่วัดแห่งนี้ค่ะ แปลกมากเลยนะคะ ไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อนเลยไหว้พระสุขใจกันไปแล้ว เราไปหาที่ฮิปๆแนวๆถ่ายรูปกันต่อดีกว่าค่ะ อุ้ยเต๋อดูดิรูปจอยสวยแบบเยอะมากจนเลือกไม่ถูกเลยอะสวยทุกรูปเลยอะ
เต็มเลย ไม่มันเป็นเพราะเราถ่ายด้วยเปล่ามันเลยแบบ
โอ้ดูดิ
สวยเนาะ
รูปนี้ไม่ใช่เต๋อถ่าย
ถ้าใครจะถ่ายมันมีเราสองคนเนี่ย
คุณป้าแถวนั้นอะ
เอางี้บอกคุณผู้ชมก่อนไหมว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเรามาชิลอยู่ที่ไหนเนาะ
คืออย่างนี้ค่ะคือว่าหลังจากที่เรานะคะเดินจนแบบทุกซอกทุกมุมของเชียงของแล้วนะคะเราก็มาตอกย้ำความเป็นฮิปสเตอร์ค่ะด้วยที่ร้านนี้เลยค่ะ cafedelao ค่ะ
อืม ครับ อืม ใช่ครับแล้วที่ร้านนี้นะครับบรรยากาศก็คือจะตกแต่งแบบสไตล์เหมือนทางเหนือนิดนึงนะครับแล้วก็จะพื้นเนี่ยจะเป็นแบบพื้นไม้เลยแล้วก็เหมือนนั่งอยู่บ้านจริงๆ
จริง
คือมันจะอบอุ่นมากมีเก้าอี้มีแบบรูปแปะผนังต้นไม้คือแบบเหมือนอยู่บ้านจริงๆเลยอะครับ
ค่ะนอกจากบรรยากาศจะดีแล้วนะคะขนมที่นี่ก็หน้าตาดีมากเลยนะคะ
อืม ใช่
มาดูที่เมนู signature รูปนี้สวยมากเลย
ครับ
ก็คืออันนี้นะคะเมนู signature อันนี้นะคะก็คือบลูเบอรี่
ครับ
marble cake ค่ะก็คือเขาจะเป็นเค้กชิฟฟ่อนนะคะที่เป็นเนื้อเป็นแบบบลูเบอรี่กับวานิลาค่ะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเหมือนมูสเป็นบลูเบอรี่มูสค่ะ
ครับ อืม อ
แล้วก็จะอย่างนี้เป็นตกแต่งแบบด้วยดอกไม้เพื่อให้เข้ากับที่นี่นะคะก็จะเป็นดอกไม้ซึ่งทำมาจากน้ำตาลนี่ให้แต่ชิม
ืม อุ้ยน่ารัก
เป็นน้ำตา ใช่ปะน้ำตาลปะ
น้ำตาลล้วนเลยนี่
<laughs> ใช่
เนาะปกติถ้ากินกับเค้กน่าจะแบบมันรสชาติ
เข้ากันเนอะเพราะว่าเค้กมันจะเปรี้ยวๆไง
แต่นี่คือน้ำตาลเลยเนาะแต่คือสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับมาที่นี่นี่แบบผมว่าแบบไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าเค้กแต่ละอย่างนี่ถ่ายรูปมาสวยมากแน่นอนแชร์ลงอินสตาแกรมนี่คนต้องอิจฉาแน่นอนอย่างตัวนี้ครับของผมครับ
ค่ะ อืม อืม
แครอทชีสเค้กนั่นเองครับจะเป็นเนื้อเค้กที่มี3 layer 3 texture ด้วยกันล่างสุดนะครับจะเป็นแบบเนื้อแครอทเป็นเค้กแครอทตรงกลางจะเป็นแบบชีสเค้กและข้างบนก็จะเป็นเหมือนเค้กนมสด เป็นชั้นของนมสดครับที่จะหอมนุ่มทานพร้อมกันหนึ่งคำนะฟิน
อืม โอ้
ชิมเลยดีกว่า
อันนี้อร่อยดีนะเขาจะเหมือนตัวเค้กตัววานิลาเขาจะมีความเค็มนิดๆกับบลูเบอร์รี่ที่มันเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะมันอยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัว
อืม เหรอ
อันนี้นะคะเป็น green tea mousse cake ค่ะก็อย่างที่ชื่อบอกเลยค่ะข้างล่างก็เป็นเหมือนคล้ายกับเนื้อชิฟฟ่อนเหมือนกันเนาะเนื้อนุ่มๆเลยค่ะแล้วก็เป็นมูสของชาเขียวเนาะแล้วก็มีตกแต่งด้วยครีมด้วยสตรอเบอรี่
อืมอืม อืม เขาจะมีแบบผลไม้เยอะด้วยเนาะ
อืม
อืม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 
จะบอกว่าทานเค้ก3ก้อนอิ่มเหมือนกันเนาะ
อืม
อิ่มๆแบบนี้นะคะดื่มน้ำแร่แล้วสดชื่นขึ้นเยอะเลย
อืมใช่ครับคือจริงๆไม่ได้มีแค่เค้กหรือของหวานนะครับคือที่นี่จะมีอาหารคาวด้วยซึ่งเป็นอาหารคาวแบบเป็นอาหารลาวเลยครับเป็นสูตรแท้ๆต้นตำรับของคุณแม่เจ้าของร้านเลย
ค่ะ อืม
ครับไม่ว่าจะเป็นมีเฝอหลวงพระบางก็มี
ค่ะ
ขนมเบื้องยวนก็มี
เฮ้ย
มีก๋วยจั๊บยวนก็มีปอเปี๊ยะก็มีโอ้โหแบบ อร่อยเลย
ก็คือทานได้ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานที่นี่เลย
ครับ ใช่
ค่ะคุณผู้ชมโหวตเข้ามาดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากนะคะแล้วก็2สายแรกค่ะที่โหวตให้กับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะจะได้
อืม อืม
voucher 500 บาทมาทานที่ร้านนี้ฟรีค่ะ
และอีก2สายถัดไปนะครับรับฟรีสมาชิก at Kitchen 1 ปีครับ
อืม
และร้านก็หาไม่ยากเลยครับเลยโรงแรมทีคการ์เด้นนะครับมา200 เมตรร้านอยู่ซ้ายมือเลยครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับ Hips Joy กับการท่องเที่ยวที่เชียงของทริปนี้
คือจะบอกว่าที่นี่นะคะไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือคนน่ารักมากๆคือมีน้ำใจแล้วก็ยิ้มแย้มด้วยนะคะเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ถ้าคุณผู้ชมมาแล้วจะต้องหลงรักแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เสน่ห์ของผู้คนอย่างเดียวนะครับ วิวทิวทัศน์สถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็แบบโอ้โหดีมากๆ ทั้งการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เหมือนเราไปเก็บส้มกันนะครับ
ค่ะ ใช
แล้วก็มี่ ร้านกาแฟสวยๆก็มี
ค่ะยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะคะที่เชียงของค่ะแล้วก็สำหรับทริปนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสายการบินไทยสมายล์รอยยิ้มคู่ฟ้านะคะที่บริการอำนวยความสะดวกให้เราในการเดินทางนะคะก็มีเที่ยวบินนะคะสุวรรณภูมิเชียงรายวันละ8เที่ยวบินต่อวันค่ะ
ครับผม ใช่ครับเสียดายมากเลยเวลาหมดลงแล้วนะครับ วันนี้นะครับ Hipster และ Hips Joy นะครับ
โอ้โฮ
ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอิน
เปรี้ยวปากเช็คอินสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นิ่ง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 ฮิปสเตอร์
อีกสักลูกมาตรงนี้
เตอร์
สัปดาห์หน้าไปเช็คอินกันที่ย่านบางนา อร่อยกับอาหารญี่ปุ่นพรีเมียมและก๋วยจั๊บเจ้าดัง ปิดท้ายกับคาเฟ่เท่ในตู้คอนเทนเนอร์ happy กันทั้งครอบครัวแน่นอนค่ะ